ในปัจจุบันนี้หลายคนบอกว่าประเทศไทยนั้น เหมือนว่ากำลังจะเป็นประเทศที่ล้มละลายเป็นรัฐล้มเหลวหรือเปล่า สำหรับเรื่องนี้นะครับในส่วนตัวผมก็มองว่าหลายคนก็มีสิทธิ์ที่จะคิดนะครับว่าประเทศไทยนั้น อาจจะกลายเป็นรัฐที่กำลังล้มละลายหรือว่าเป็นรัฐที่ล้มเหลวครับผมก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับว่ารัฐที่ล้มละลายหรือว่ารัฐที่ล้มเหลวนั้นก็คือ เป็นรัฐที่การบริหารจัดการในเรื่องเงินนั้นไม่เพียงพอต่อการพัฒนาประเทศแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือว่า หน่วยงานรัฐเองหรือว่าคนที่ปกครองเองนั้นไม่สามารถที่จะใช้อำนาจปกครองคนภายในประเทศได้อย่างเต็มที่มีก๊กมีแก๊งมีเหล่ามีกลุ่มมาเฟีย มีกลุ่มข้าราชการอิทธิพล ใช้อำนาจของตัวเองนั้นในการที่จะหาประโยชน์โดยที่ประเทศไทยหรือว่ารัฐเองนั้นไม่สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเต็มที่ หลายคนก็มองจุดนี้นะครับว่าปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยนั้นมีการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม หลายคดีหลายครั้งหลายคราวนะครับที่ คนไทยเกือบ 100% มองว่าคดีนี้มันมีเงื่อนงำคดีนี้ มันน่าจะ มีอะไรมากกว่านี้แต่สุดท้ายคนที่ทำผิดหรือว่าคนที่สังคมมองว่าน่าจะผิดกลับยืนลอยหน้าลอยตาในสังคมได้อย่างที่เรียกว่า ยิ้มออกหน้าออกตามันก็มีแบบนี้นะครับเพราะว่าหลายครั้งหลายคราวกฎหมายเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ประชาชนสงสัยนะครับว่า กฎหมายมันเป็นแบบนี้แล้ว ประเทศไทยจะไปยังไงต่อซึ่งนักกฎหมายหลายคนนะครับก็พูดถึงในหลายกรณีว่า กฎหมายที่ผ่านมามันก็มีตัวอย่างให้เห็นอยู่แล้วนะครับว่า กรณีนี้มันจะโดนแบบไหนแต่ปัจจุบันนี้ทำไมไม่โดนทำไมหลายครั้งหลายคราวนะครับหลายคดีก็บางคนก็ยืนลอยหน้าลอยตาในสังคมแบบ ชนิดที่เรียกว่าเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมเหมือนเดิมเรื่องนี้ผมเองก็มองว่าประเทศไทยนั้นมันมีความไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนแต่ก่อนอยู่มากพอสมควรครับซึ่งปัจจุบันนี้หลายคนก็บอกว่าเรามีต่างชาติเข้ามาอยู่ในบ้านเมืองเราเยอะแยะมากมาย มันก็เลยทำให้การบังคับใช้กฎหมายหรือว่า กฎหมายต่างๆนั้นมันมีปัญหา เรื่องนี้ผมเองก็มองว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างด้าวเข้ามาอยู่ในไทยมากน้อยแค่ไหนนะครับไม่ว่าจะจีนเขมรลาวพม่าหรือใครก็ตามนะครับที่มาอยู่ในประเทศไทยเนี่ย กฎหมายบ้านเรานั้น ผมว่ามันดีทุกอย่างนะครับมีความละเอียดมากมายอย่าลืมนะครับว่า รัฐธรรมนูญของไทยเนี่ยเป็นกฎหมายที่อาจจะเรียกว่า เยอะที่สุดในโลกก็ว่าได้นะครับในเรื่องของความละเอียดแล้วก็มีกฎหมายยิบย่อยต่างๆมีพรบมี กฎกระทรวงมีระเบียบต่างๆมากมายครับกฎหมายของไทยนั้นผมคิดว่ากฎหมายดีแต่การบังคับใช้กฎหมายนั้นผมว่ามันหย่อนยานในปัจจุบันนี้หลายคนก็คงเห็นนะครับหลายเคสหลายกรณีประชาชนวิ่งตามถนนเนี่ยตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแต่ในบางกรณี สำหรับพวกนายทุนหรือว่าสำหรับคนที่ เขาทำมาค้าขายที่อาจจะเรียกว่าเป็นนายทุนใหญ่เนี่ยมีกฎหมายบางอย่างที่ชาวบ้านเขารู้นะครับแต่เขาสงสัยว่าทำไมกรณีแบบนี้ตำรวจไม่จับอันนี้มันเป็นข้อสงสัยนะครับพอหันหน้าเข้าไปทางป่าไม้พื้นที่ป่าสงวนก็เช่นกันครับ ชาวบ้านไปทำกินถูกจับบอกว่าบุกรุก แต่นายทุนบุกรุก 3 ปี 4 ปีเพิ่งมารู้ แล้วก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ไปอยู่ไหน ในบางกรณีที่เกิดขึ้นตามข่าวครับ อันนี้มันก็เป็นข้อสงสัยของชาวบ้านแล้วก็ตัวผมเอง ซึ่งการบังคับใช้กฎหมายเหล่านี้เป็นการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียม การบังคับใช้กฎหมายกับนายทุนกับประชาชนนั้นมันคนละแบบ ดังนั้นหลายคนบอกว่ารัฐกำลังล่มสลาย ในความคิดของผมมันก็คงยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ มันเป็นเพียงแค่การบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียมเฉยแต่ระบบกระบวนการยุติธรรมที่ชาวบ้านกับชาวบ้าน ถ้าไม่มีนายทุนหรือว่าไม่มีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนี่อาจจะได้รับความยุติธรรมตามระบบกฎหมาย ซึ่งหลายคนก็มองว่ากฎหมายนั้นมีไว้ใช้กับคนจน แต่กับคนรวย กฎหมายนั้นไม่ได้มีไว้ใช้กับคนรวย สิ่งนี้มันเริ่มปรากฏในสังคมไทยแล้วก็สังคมปัจจุบันเยอะมากขึ้นครับ เวลาที่เราไปติดต่อราชการเราก็เห็นอยู่นะครับว่าเราต้องตามคิว แต่พอติดต่อราชการบางเรื่องคนใหญ่คนโตนายทุนคนมีเงิน คนร่ำคนรวยคนมีอิทธิพล ไปติดต่อราชการบางครั้งก็ได้สิทธิพิเศษมากกว่าชาวบ้าน อันนี้เป็นสิ่งที่ชาวบ้านเห็นแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องปกติในปัจจุบันนี้นะครับ แต่มันไม่ปกติสำหรับระบบระเบียบราชการของไทย ซึ่งถามว่าเรื่องเหล่านี้มันมีมานานหรือยัง มันมีมานานแล้วครับในระบบราชการไทยปัจจุบันนี้ แล้วก็จะเป็นต่อไปถ้าหากว่าไม่มีการปฏิรูปหรือไม่มีการทำอะไรสักอย่างสำหรับประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันนี้ประเทศไทยในเรื่องของกฎหมายนั้น มันมีความโจ่งแจ้งมากขึ้นนะครับว่า การบังคับใช้กฎหมายนั้นมันไม่มีความเท่าเทียม ระหว่างพี่น้องประชาชนทั่วไปคนจนกับนักการเมืองผู้มีอิทธิพลนายทุนข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เนี่ยกฎหมายก็มีการบังคับใช้อีกแบบหนึ่งในบางกรณีครับ ดังนั้นน่ะมันก็เป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนก็เคลือบแคลงสงสัย จนนำมาสู่คำว่า เอ๊ะ ประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยมันเป็นรัฐล้มเหลวแล้วหรือกฎหมายใช้บังคับได้เฉพาะคนจนกับคนรวยคนมีเงินนั้น ใช้บังคับได้ไม่เต็มที่ บางครั้งก็เพียงแค่ดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมสุดท้าย ก็หลุดรอดมือกฎหมายไปได้สำหรับคนรวยคนมีอิทธิพลคนมีอำนาจ นี่คือข้อเปรียบเทียบกับสังคมในปัจจุบันนี้ครับ ซึ่งหลายคนนั้นก็หมดศรัทธากับระบบราชการไทยหมดศรัทธากับการบังคับใช้กฎหมาย ประเทศไทยทุกวันนี้บางครั้งมันก็ดูเหมือนว่าในบางพื้นที่นั้น มันจะเละตุ้มเป๊ะไปหมดแล้วในการบังคับใช้กฎหมาย ก็คือในบางเรื่องครับ กฎหมายมีบังคับใช้นะครับ ประชาชนเดือดร้อน ถามว่าเจ้าที่รัฐทำหน้าที่ไหม ถ้าไม่เป็นข่าวในบางกรณีนะครับ ก็ไม่ทำหน้าที่ แต่พอเป็นข่าวก็ทำหน้าที่ พอเรื่องเงียบมันก็เหมือนเดิม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นณปัจจุบันในประเทศไทยนะครับ กับระบบราชการไทยกับระบบของคนที่มีอำนาจในปัจจุบันนี้ก็เห็นอยู่ดาดดื่นครับ มีการแย่งชิงอำนาจกันมีการชิงไหวชิงพริบทางการเมืองทางกฎหมาย แต่สุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชน ดังนั้นปัจจุบันนี้ประเทศไทยเนี่ย ถามว่าคำว่ารัฐล้มเหลวมันใกล้หรือยัง ผมว่ามันยังไม่ใกล้นะครับแต่มันมีความ คล้ายคลึงแล้วก็มันมีเค้าลางว่า ในอนาคตถ้าเราไม่แก้ไขนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ ทำไมมันถึงเป็นไปได้ระบบใหญ่ก็คือระบบราชการนั้นมีปัญหา ทำไมระบบราชการถึงมีปัญหาเพราะคนตัวใหญ่คนที่มีอำนาจตัวจริงนั้นมีปัญหา ก็เลยทำให้ระบบราชการทั้งคนเล็กคนใหญ่คนกลางมีปัญหาไปด้วย ดังนั้นเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่องราวที่ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยบางครั้งก็เจ็บปวดหัวใจมากพอสมควรเวลาที่จะหันหน้าไปพึ่งเจ้าหน้าที่เราก็ต้องมองตาก่อนว่าเอ๊ะวันนี้เจ้าหน้าที่เขาจะอารมณ์ดีไหมนะเจ้าหน้าที่ เขาจะให้บริการเราเหมือนที่บริการนายทุนเหมือนที่บริการนักการเมืองเหมือนที่บริการคนมีอิทธิพลหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกวันนี้บางครั้งมันก็เคลือบแคลงสงสัย บางครั้งเองนะครับ ก็หดหู่กับการทำหน้าที่ของราชการบางหน่วยงานที่เห็นอยู่ในปัจจุบันนี้มีข่าวการทุจริตออกมาในทุกวี่ทุกวันทุกเวลา แต่ถามว่าทำอะไรได้ไหม ทำอะไรได้ครับตามกระบวนการของเขานั่นแหละเขาบอกว่ามีการทุจริตเขาก็มีการตรวจสอบ แต่สักพักหนึ่งเรื่องเงียบ เรื่องต่างๆเหล่านี้ก็ไม่รู้ว่าดำเนินการต่อหรือไม่อย่างไรตามที่พี่น้องเห็นนะครับหน่วยงานราชการบางหน่วยนะครับทำคนตาย ทำตึกถล่มมีการเอาเอกสารออกมาแฉในเรื่องของการทุจริตหรือว่าซื้อของในราคาที่แพงเกินไปทั้งที่งบประมาณของประเทศนั้นก็มีน้อยอยู่แล้วปัจจุบันเนี่ยชักหน้าไม่ถึงหลังข้าราชการก็ยังมีการซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ซื้อของราคาแพงมาให้ตัวเองใช้อยู่เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้ ข้าราชการบางส่วนบางคนนะครับไม่เคยมีการออกมาชี้แจงหรืออะไรมากมายไปกว่าคำว่าซื้อของให้มันสมฐานะบางครั้งทำคนตายเนี่ยคำขอโทษสักคำก็ยังไม่มีเลยครับนี่คือสิ่งที่มันน่าหดหู่ใจมากสำหรับระบบราชการไทยปัจจุบันนี้ดังนั้นคำว่ารัฐล้มเหลวนี่ มันคือระบบราชการที่ล้มเหลว ไม่ใช่ประชาชนล้มเหลวครับประชาชนนั้นพร้อมต่อสู้ แต่คำว่ารัฐล้มเหลวนั้นในความคิดของผมก็คือว่า มันยังห่างไกลกับคำว่ารัฐล้มเหลวแต่มันมีเค้าลางว่ามันอาจจะเป็นไปได้ถ้าหากว่าเราไม่แก้ไขในเรื่องของระบบราชการให้มันโปร่งใสการทุจริตคอร์รัปชันที่มีอยู่ทุกหัวระแหงในประเทศไทย ตั้งแต่หมู่บ้านยันรัฐบาลกลางปัจจุบันนี้นะครับ ในเรื่องของข่าวการทุจริตอะไรต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทุจริตในเรื่องของระบบราชการในเรื่องของเชิงนโยบายก็ตามครับ ทุกวันนี้มันมีข่าวมาเรื่อยๆเพียงแค่ว่าชาวบ้านนั้นเขาสนใจแต่เขาไม่พูดทำไมเขาไม่พูดครับเพราะว่าพูดไป กฎหมายก็ปิดปากถ้าลงโซเชียลเขาบอกว่าข้อมูลเป็นเท็จได้รับความเสียหายก็โดนอีกครับ สำหรับชาวบ้านนั้นบังคับใช้กฎหมายเต็มที่ แต่กับนายทุนพ่อค้าข้าราชการระดับสูงคนที่มีอำนาจตัวจริงนักการเมือง ผลก็อย่างที่เห็นครับปัจจุบันเนี่ยดังนั้นคำว่ารัฐล้มเหลวที่ผมพูดเนี่ย มันก็ยังห่างไกลอยู่พอสมควรแต่มันมีเค้าลาง พี่น้องเกษตรกรหรือว่าใครก็ตามนะครับในอนาคตก็ต้องเป็นหูเป็นตานะครับมีปากมีเสียงร่วมกันโลกโซเชียลก็มีก็ช่วยๆกันครับประเทศไทยจะได้เจริญขึ้น